Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight
สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับนาฬิกาที่มันน่าสนใจเนี่ยบอกเลยมันออกเยอะจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์ Seiko วันนี้เราจะไปดูกับ MM200 ตัวล่าสุดนะครับที่เป็น Special Edition ซึ่งจริงๆอ่ะในเรื่องราวหรือว่าในข่าวคราวเกี่ยวกับ ภูเขาน้ำแข็ง หรือว่าการเดินทางของนักสำรวจที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งต่างๆเนี่ย มันก็เริ่มมีมาตั้งแต่เพนกวินที่เรายังพอจำได้เนาะแต่พอมาในคราวนี้เสร็จเนี่ยเขาเอาในรูปแบบของสีของภูเขาน้ำแข็ง ตั้งแต่ขั้วโลกเหนือนะครับขั้วโลกใต้นะครับ คือทำออกมาทั้งสามสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับ ก็จะทำออกมาทั้งสามรุ่นเลยตามนี้เลย แต่วันนี้ที่เราจะหยิบกันมาดูวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีฟ้านะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นหนึ่งที่มันเตะตาผมแล้วก็เตะตาแฟนๆ Seiko มากที่สุดนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินกับหน้าปัดสีขาวนี้คลิปนี้จะไม่ได้หยิบมาคุยกันนะครับ ก็เรือนนี้นะครับสีอันนี้คือจริงๆจังๆเลยคือแบบสีเนี่ยสวยมาก มันเป็นสี light blue นะครับมันเป็นออกเป็น Glacier Ice นะครับเขาให้ชื่อสีนี้มานะ เป็นสีออก light blue ที่ผมรู้สึกว่าสีเนี่ยพอมันมาอยู่บนนาฬิกาสปอร์ตอะนาฬิกา Diver Watch แบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเด่นมาก มันดูจี๊ดจ๊าดนิดๆนะ มันดูแบบน่ารักอะมันดูแบบเออมันน่าเก็บ มันดูแบบเป็น special ที่ ค่อนข้างที่จะ special แหละนะครับ แล้วก็ผมรู้มาด้วยว่าสีนี้นะครับเป็นสีหนึ่งที่ แฟน Seiko ทั่วโลกนะครับต้องการนะครับ คือเอาจริงๆคือทาง Seiko ก็รู้แหละ แล้วก็ผลิตออกมาจำนวนน้อยกว่า กับรุ่นสีน้ำเงิน แล้วก็ในหน้าปัดสีขาวที่เป็นแบบ เป็น หกสิบสอง เอ็ม เอ เอส กับ ตัวตะภาพนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เราจะเรียกว่าเป็น MM200 นั่นเองนะครับ จุดเด่นหลักๆของ MM200 เนี่ยผมจะพาไปเร็วๆเลยนะครับ ก็ case size ที่ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ lug to lug ไม่กว้างมากนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมหมดนะครับ ขอบเซรามิก กระจกเป็นแบบ sapphire ที่ การตัดแสงมาทั้งสองด้าน แล้วก็ทำออกมาเป็นรูปแบบของการตัดตรงนะครับ จะไม่เหมือน หกสิบสอง เอ็ม เอ เอส นะครับ อันนั้นจะโค้งนิดๆนะครับ อันนี้จะแฟลตตรงแบบตรงๆเลยนะครับ ส่วนตัวเรือนตัวสายต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบการเคลือบ coat ที่ค่อนข้างหนากว่าปกติ หรือว่าเป็น super hard นะครับ ก็การ coating แบบนี้เอาจริงๆคือเวลาเราใส่ใช้งานไปนะถ้าเกิดใครเคยใช้พวกนาฬิกาแบบ ของ Prospex ที่อยู่ในระดับเกิน สี่ห้าหมื่น ไปเนี่ยการเคลือบ coating จะไม่เท่ากับรุ่นสปอร์ตหมื่นกว่าบาทนะการเคลือบ coating เขาจะอีกแบบหนึ่งนะครับคือตัวสายตัวอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะทนรอยย้ำนะทนรอยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นรอยนะครับจะทนรอยมากกว่าแค่นั้นเองเวลามันจะชนนั่นชนนี่นิดๆหน่อยๆมันจะไม่เห็นรอยนะครับอันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็ขอบที่แวววาวนะครับมาพร้อมกับหน้าปัดที่สีที่แบบนวลตาดูสวยมากๆนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยผมรู้สึกชอบมากๆเลยกับตัวขอบกับตัวหน้าปัดของรุ่นนี้นะถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดดูดีๆนะครับเราจะเห็นเส้นลวดลายของภูเขาน้ำแข็งนะครับที่ออกเป็นสีฟ้าน่ารักมากๆนะครับผมชอบมากโดยเฉพาะตัวชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็ในตำแหน่งเข็มวินาทีเนี่ยคือแบบมันมันมันน่ามองมันดูดีจริงๆใครที่แบบรู้สึกว่าอยากได้นาฬิกาสปอร์ตแล้วดูแบบอยู่บนข้อมือเด่นๆหน่อยหรือว่าแบบไม่เหมือนใครเรือนเนี้ยผมว่าหลายคนต้องต้องชอบแน่ๆนะครับคืออยากให้ไปดูตัวจริงจริงๆเพราะว่าเรือนนี้สวยจัดมากๆนะครับแล้วก็มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยซ้ำใครจริงๆเรือนนี้น่าเก็บมากโดยส่วนตัวเนี่ยจากใจเลยนะผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรือนนี้ผมก็อยากได้คือจริงๆอ่ะตอนเนี้ยผมรู้สึกอินกับในเรือนที่ผมใส่อยู่ข้อมือนี้มากๆนะครับมันเป็น King Samurai ที่ผมเปลี่ยนสายผมรู้สึกชอบขอบ ขอบความเงากับตัวเรือนด้านๆแบบนี้มากๆนะครับมันดูหล่อแต่พอมาเจอเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันออกคนละแนวมันออกน่ารักมันออกแบบเฮ้ยโดดเด่นอะมันอยู่บนข้อมือแล้วมันเด่นแน่ๆนะครับซึ่งอันนี้แบบอยากเก็บเองมากๆนะสำหรับเรือนนี้นะ เรือนนี้ในตอนกลางคืนเนี่ยจัดว่าทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับชัดเจนสุดๆนะครับ นะอันนี้คือจุดเด่นของนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าสำคัญนะครับที่ไม่พูดไม่ได้ของ เอ็ม เอ็ม สองร้อย นะครับก็คือการทำตัวเรือนนะครับมันจะออกแนวแบบ เอ็ม เอ็ม สามร้อย นะครับตัวพี่ของเขานะครับก็คือตัว case size ตัวเรือนต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการขัดแบบมีมุมมีด้านมีเงาผสมผสานกันไปแต่ถ้าเกิดเป็น First Diver หรือว่าพวก หกสิบสอง เอ็ม เอ เอส เนี่ยตัวเรือนของเขาจะออกเหลี่ยมๆคมๆหน่อยรุ่นนี้ก็จะมีทั้งด้านมีทั้งเงามีทั้งแหลมมีทั้งทื่อนะครับแล้วก็ตัวเรือนก็จะมีการขัดแบบผสมผสานกันนะครับจัดว่าดีนะครับตัวฝาหลังก็จะเป็นฝาเกลียวนะครับเป็นการลงไว้เป็น Special Edition ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่า Special เนี่ยจะผลิตทั้งหมดกี่เรือนแต่ผมบอกได้เลยว่าสีฟ้า Light Blue สีเนี้ยนะครับมาน้อยมากนะครับมาน้อยจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่าน่าเก็บตัวสายต่างๆก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับเป็นการทำสายที่บอกนะใครที่เคยเล่นพวก Monster Samurai หรือว่าเป็นสายเรือนสเตนเลสมาแล้วเนี่ยสายแบบเนี้ยมาไม่เหมือนกันนะครับมันคนละเกรดนะเราจะมองเป็น Prospex ที่เป็นแบบอยู่ในเกรดประมาณหมื่นกว่า สองหมื่น ไม่ได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับรุ่นนี้ในแบรนด์อื่นๆในแบรนด์สวิตเนี่ยก็ถ้าเทียบชนก็น่าจะเป็นพวก Longines Hydro Hydro Conquest ได้ หรือว่าพวกแบบนาฬิกาแบบหลัก สี่ห้าหมื่น up ได้เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะ Seiko เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบมันค่อนข้างออกแนวแฟชั่นนิดนึงนะครับใครที่แบบไม่ได้รักแบรนด์นี้หรือว่าไม่ได้ติดใจหรือว่าชอบรูปร่างหน้าตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะมองแบรนด์สวิตอาจจะมองเป็นคุ้มกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยที่ผมอยากพาไปดูก็คือการขัดตัวสายนะครับใครที่เคย ดูรีวิว MM สองร้อย อยู่แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับตัวข้อกลางเนี่ยจะเน้นความเหลี่ยมแล้วก็ตัวขอบข้างนอกเนี่ยจะเน้นความมนนะครับมันมีลักษณะการตัดแบบ contrast กันในรูปแบบของการขัดด้าน เวลามันอยู่บน สายนาฬิกาหรือว่ามันโดนแสงอย่างเงี้ยมันก็จะมี feeling ที่แบบดูเหมือนมันจะเงานะแต่มันไม่เงานะครับมันจะออกแบบด้านๆเงาๆทื่อๆนะครับซึ่งสวยมากบานพับเหมือนกันนะครับบานพับก็มาพร้อมกับบานพับแบบสองชั้นแบบการแกะแล้วก็การเปิดออกนะครับ บานพับมาไม่ใช่บานพับแบบเหมือนปกตินะไม่ใช่เหมือนแบบพวก ยังไงอะตัวรุ่นปกติทั่วไปนะครับ Monster Samurai อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันจะค่อนข้างหนากว่าปกติแล้วก็ดูพรีเมียมกว่านะครับส่วนฟังก์ชันการยืดหดสายในตำแหน่งนี้นะ หลายคนไม่รู้นะซื้อไปโดยส่วนใหญ่อะถ้าเป็นแบรนด์ Seiko อะ เกินสองร้อยเมตรทุกเรือนนะครับเรือนไหนที่เป็นเม็ดเกลียวจำไว้เลยเรือนไหนที่เป็นเม็ดมะยมแบบเกลียวอย่างเช่นเรือนนี้นะครับตัวนี้มันจะมีให้ทุกอันก็คือการยืดหดของตัว สายนั่นเองนะครับตัวนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราใส่ชุดประดาน้ำนะครับชุดที่แบบรัดรัดเนื้อหน่อยนะครับเวลาใช้ก็งัดด้านล่างนี้ขึ้นออกงัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยปลดตัว extension นี้ออกมานะครับมันก็จะเป็นการยืดหด แบบแมนนวล นะครับอันนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะพอดีกับชุดเลยนะครับอันนี้เขาออกแบบมาแล้วว่ามันต้องขนาดนี้แหละมันจะไม่เหมือนบางแบรนด์สวิตนะครับที่มีการยืดหดของตัวบานพับนะครับ อ่า ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูแบบ manual manual ดูแบบคลาสสิกดีนะครับผมชอบ โดยเฉพาะสีอ่ะ คือเรือนเนี้ยติดใจอย่างเดียวคือเรื่องสีเนี่ยมันสวย นะครับมันสวยมากมันจะไปคล้ายคลึงกับถ้าใครเคย ยังจำได้นะครับตัว Limited ของไทยที่เป็น MM สามร้อยอ่ะที่อยู่ใน จิมเบย์นะครับถ้าใครจำได้เรือนนั้นน่ะเป็นเรือนหนึ่งที่ทำออกมาหลักร้อยเรือนแล้วก็หาของกันแทบไม่ได้สีออกแนวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเรือนนั้นแสนขึ้นหมดแต่เรือนเนี้ย ป้ายนะครับเขาอยู่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเดี๋ยวผมให้ดูป้าย นี่คือป้ายของเขานะครับรหัส เอส พี บี สองเก้าเก้า เจ นะครับ เจ หนึ่ง เจ เนี่ยอันเดียวกันนะ นะครับรหัสป้ายเขานะครับ ห้าหมื่นสองพัน ซึ่งส่วนลดก็จะมาไม่เยอะนะครับรุ่นนี้นะแล้วก็ส่วนใบรับประกันเนี่ยเขาก็จะไม่ลงเป็น limited หมดนะครับก็จะลงเป็น serial number แล้วก็เคสนะครับแล้วก็รหัสตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ชื่อรุ่น เวลาเพื่อนๆซื้อนาฬิกาเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยาก service ได้ในประเทศไทยอ่ะหรือว่าอยากเช็คของแท้เนี่ยเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยให้ซื้อใบประกันแบบรูปแบบนี้นะเพราะตอนนี้ทาง Seiko ประเทศไทยนะครับเขาจะขยายการรับประกันเพิ่มเนาะถ้าเกิดใครลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เขาหรือว่าทางแอปพลิเคชันใช่ไหมอันนี้เรารู้อยู่ละ สมมติเพื่อนๆซื้อจากทางร้านผมไปเพื่อนๆก็สามารถไปขยายเวลาการรับประกันได้โดยการกรอกรหัสบนนี้ซึ่งบนนี้มันจะไม่ใช่วิธีการเขียนเหมือนเดิมนะครับมันจะลงมาเลยว่าร้านไหนขายรุ่นอะไร รหัสอะไรหมายเลขฝรั่งอะไรคือทางแบรนด์เนี่ยทาง Seiko ประเทศไทยเนี่ยเขาจะลง detail แล้วก็พิมพ์มาให้หมดนะครับ จะไม่มีแบบเขียนนะครับใครที่ไม่ได้แบบนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะครับ เรามาลองดูกัน ข้อมือของผมนะครับอยู่ หกจุดสาม นิ้วนะครับโดยประมาณนะ หกจุดสาม นิ้วโดยประมาณก็นาฬิกาเคสไซส์สี่สิบสองจะดูเล็กกว่าซามูไรเมื่อกี้ไปนิดนึงนะครับเวลามันอยู่บนข้อมือมันก็จะรู้สึกว่ามันจะกระชับกว่านะครับ ก็ใครที่ชอบสี light blue แบบเป็นสีแบบ turquoise ฟ้าอ่อนๆบวกกับขอบเงาเงามันๆที่มีบางมุม ที่มีบางมุมของแสงเนี่ยเวลามันโดนกระทบกับแสงเนี่ยมันก็จะออกเป็นแบบดำๆผมว่าสีสวยมากอะสีรุ่นนี้นะ คือแบบแค่สีผมก็รู้สึกว่าอยากเก็บแล้วนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ถ้าเขาติดมาเป็น limited เนี่ยผลิตมาสักสอง สองร้อย สามร้อยเรือนหรือว่าถ้าเกิดอยากจะเอา worldwide จริงๆเนี่ยเอาสักแบบ สามพัน เรือนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรือนนี้แบบมันจะเป็นเรือนที่น่าเก็บมากๆอันนี้ก็จะเป็น feeling ของเรือนนี้ที่อยู่บนข้อแขนนะครับ บอกได้เลยว่าผมชอบเรือนนี้จริงๆ อีกสองเรือนเนี่ยจริงๆก็มีของแล้วนะเรือนสีน้ำเงินกับเรือนสีขาวเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาพูดพร้อมกันเนี่ยมันจะไม่เด่นสักเรือนเลยมันจะดูกลืนกันไปหมดเลยผมอยากพูดเรือนนี้มากๆนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาคลิปเดียวดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกันนะครับใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกสงสัยว่า เราจะเอารุ่นไหนดีนะ มีรุ่นเยอะจัดจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะแบรนด์ Seiko แบรนด์ต่างๆที่ออกทยอยรุ่นออกมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เพื่อนๆลองเพิ่ม คิว อาร์ code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามว่า อยากจะให้ช่วยเลือกนาฬิกาให้หน่อยมีระหว่างเรือนไหนกับเรือนไหนนะครับหรือว่า ฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะครับไงทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวผมสะดวกผมโทรกลับนะครับใครที่ติดปัญหาในการเลือกนาฬิกาไม่ได้นะลองลองปรึกษาผมได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้เท่านี้กับ MM200 Light Blue นะหรือว่าเป็น Glacier Ice นะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ